คุณคิดว่าความหวาดกลัวนำไปสู่อะไรได้บ้างครับ ความหวาดกลัวปนกับการสร้างความภาคภูมิใจในเวลาเดียวกัน มีความจำเป็นที่ต้องใช้ต้นทุนอย่างมหาศาล หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างกำแพงเมืองจีน เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลเป็นความพยายามท่ามกลางความหวาดกลัวในการเข้าโจมตีของชนเผ่านอกด่าน ชนเผ่าเร่ร่อน อย่างเผ่าซงหนู หรือแม้กระทั่งเผ่าฮั่นในขณะนั้น โดยนับตั้งแต่เมื่อราวๆ 260 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 2,000 กว่าปีที่แล้ว แผ่นดินที่อยู่ในประเทศจีนในยุคปัจจุบันได้แตกออกมาเป็นแว่นแคว้นจำนวนมาก มีการปกครองโดยผู้ปกครองสูงสุดที่เรียกว่าหวาง หรือว่าอ๋อง แต่แว่นแคว้นเหล่านั้นได้มารวมตัวกันภายใต้ความพยายามในการผลักดันของฉินสื่อหวงตี้หรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ผู้สถาปนาราชวงศ์ฉินเป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของอาณาจักรจีน ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์นั้นได้สร้างสิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะเป็นจุดเริ่มต้น นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน ซึ่งแม้ว่าโครงของกำแพงเมืองจีนนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคชุนชิวจ้านกัว แต่พระองค์ทำการเชื่อมต่อป้อมปราการของแคว้นต่างๆ เข้าด้วยกัน และทำการสร้างกำแพงขึ้นมา แต่แน่นอนว่ากำแพงที่ใหญ่ขนาดนั้นมีความสูงถึงราวๆ 8 เมตร พระองค์คงไม่ได้สร้างด้วยพระองค์เอง มีการเกณฑ์คนงานจำนวนมากมายมหาศาลนับล้านคน ซึ่งจำนวนหนึ่งที่อยู่ในคนงานนั้นก็คือนักโทษ นักโทษที่ถูกโซ่ตรวนคล้องเอาไว้ที่ร่างกายทำงานอย่างตรากตรำในกำแพงเมืองจีน ซึ่งโดยลักษณะของกำแพงเมืองจีนนั้นการสร้างเนี่ยก็จะมีการใช้ดินนะฮะแล้วก็มีการใช้หินในการก่อสร้าง มีหอคอย มีป้อมปราการต่างๆ นับหมื่นป้อมเลยทีเดียวท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีทหารรักษาการนะครับไปประจำแต่ละป้อมจะต้องใช้ทหารอย่างน้อยหมื่นนายเลยทีเดียวละครับแล้วแน่นอนครับคงไม่ใช่แค่ทหารที่อยู่ตรงป้อมต้องมีคนตรวจป้อมด้วยจะต้องมีทหารที่ลาดตระเวนอยู่ในแนวกำแพงเมืองจีนเพื่อป้องกันไม่ให้ชนเผ่านอกด่านนั้นเข้ามารุกล้ำในอาณาจักรของจักรพรรดิฉินสื่อหวงตี้ได้ โดยหากมีเหตุฉุกเฉินกันเกิดขึ้นในสมัยนั้นก็คงจะไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีโซเชียลมีเดียนะครับไม่มีแชทต่างๆที่จะส่งกันได้ครับใช้วิธีการแบบนี้ครับในยามกลางวันก็ก่อกองไฟแล้วใช้ควันไฟนั้นเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่ามีเหตุร้ายในยามกลางคืนก็ใช้สัญญาณไฟเช่นเดียวกันแต่เป็นไฟก็ใช้ไฟเนี่ยเพราะกลางคืนเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยนะครับในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกขนาดนั้นมีความใหญ่มากนะฮะความสูงถึง 8 เมตรนะครับใช้ดินใช้หินใช้คนงานนับล้านคนเลยทีเดียว แน่นอนระบบโลจิสติกในขณะนั้นไม่ค่อยดีครับระบบ construction ในการก่อสร้างต่างๆไม่มีเครื่องปริ้น3มิตินะครับไม่มี 3D printing ต้องใช้มนุษย์นี่แหละครับในการสร้างแล้วอากาศเนี่ยในบางช่วงก็หนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ บางคราวก็ร้อนจัดนะครับอาหารการกินนั้นก็ไม่อุดมสมบูรณ์แล้วครับขาดแคลนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในการส่งเสบียงในขณะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกโจรต่างๆนะครับโจรป่าก็รู้ว่าเป็นช่องทางในการที่จะต้องส่งอาหารการกินต่างๆมาให้กับคนงานที่ทำการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนนั้นพวกโจรนี่ก็มาดักปล้นนะฮะเสบียงสะดมอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวแล้วครับทำให้คนงานนั้นก็ขาดอาหารนะครับแล้วก็เจ็บป่วยล้มตายไปหลายแสนคนเลยทีเดียวแล้วครับทีนี้พอคนงานล้มตายไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไว้ตรงไหนล่ะครับเขาก็ต้องทำการฝังเพื่อทำการจัดการศพนะครับให้เรียบร้อยนะฮะซึ่งคนงานหลายแสนคนเนี่ยก็ถูกฝังอยู่ใต้นั่นแหละครับกำแพงเมืองจีนนั่นแหละครับบางคนก็มีการขนานนามว่ากำแพงเมืองจีนนี่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหลุมศพที่ยาวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับภายใต้นั้นก็มีคนงานจำนวนมากมายมหาศาลนี่เป็นเครื่องสะท้อนอย่างชัดเจนเลยทีเดียวแล้วครับว่าก่อนจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้มันมีต้นทุนที่สูงอย่างมหาศาลเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับในการสร้างกำแพงเมืองจีนในรัชสมัยของจิ๋นซีฮ่องเต้นั้นก็มีความยาวไม่เท่ากับยุคปัจจุบันหรอกครับเพราะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยเขาก็ค่อยๆก่อร่างสร้างขึ้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์มั่งสร้างเพิ่มบ้างอะไรบ้างแต่ในยุคของจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยมีความยาวทั้งสิ้นในการก่อสร้างราวๆ 5,000 กิโลเมตรครับถามว่า 5,000 กิโลเมตรเนี่ยยาวแค่ไหนก็เอาง่ายๆครับนะฮะถ้าใช้ระยะทางประมาณจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เนี่ยก็ประมาณ700กิโลเมตร 5,000 กิโลเมตรเนี่ยก็เรียกว่าไปกลับเนี่ยประมาณ3เที่ยวครึ่งครับถ้านับไปแล้วก็กลับเป็น1เรียกว่า1รอบก็3เที่ยวครึ่งไปกลับยาวมากครับเราคิดดูกว่าจะสร้างขึ้นมาได้ไม่ธรรมดาแต่ว่ากำแพงเมืองจีนก็ไม่ได้หยุดแค่ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับในราชวงศ์ต่อๆมานะครับโดยเฉพาะในราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์สุยราชวงศ์หยวนแล้วก็ราชวงศ์หมิงเนี่ยก็มีการก่อร่างสร้างมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทำการขยายนะครับกำแพงเมืองจีนเพื่อป้องกันชนเผ่านอกด่านตามเจตจำนงเดิมเลยทีเดียวแล้วครับโดยในสมัยของราชวงศ์หมิงเนี่ยนะฮะความยาวของกำแพงเมืองจีนเนี่ยที่สร้างนะฮะบูรณะอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 21,200 กิโลเมตรครับยาวไหมครับท่านผู้ชมครับกว่าจะสร้างได้ทีละเมตร2เมตร10เมตรนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ 20,000 กว่ากิโลเมตรครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็ได้เป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1987 และนี่แหละครับก็คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกำแพงเมืองจีนที่สิ่งก่อสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็มีเรื่องราวตำนานมีประวัติต่างๆอย่างยาวนานน่าสนใจเป็นยิ่งนักครับ